สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อ Smart Grid Monitoring ซึ่งเป็นการเฝ้าระวังและวิเคราะห์ข้อมูลจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะค่ะ วัตถุประสงค์ของการนำเสนอ ให้เข้าใจ Smart Grid Monitoring แล้วก็วิเคราะห์ปัญหาและเหตุผล ใช้วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ออกแบบแดชบอร์ดสำหรับข้อมูลค่ะ ปัจจุบันการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมีความซับซ้อนมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีการใช้พลังงานทดแทน เช่น โซลาร์แล้วก็ไวน์รวมกับไฟฟ้าจากการผลิตหลัก ดังนั้นการทำ Smart Grid Monitoring เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถดูพฤติกรรมการใช้ไฟ วางแผน Peak Load แล้วก็ตัดสินใจการสร้างโรงไฟฟ้าย่อยเพิ่มเติมได้ถูกจุดมากขึ้นค่ะ สาเหตุที่เลือกหัวข้อนี้เพราะว่า Smart Grid ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในอนาคต และช่วยให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพลดต้นทุน และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ <coughs> วิธีคิด วิธีการวิเคราะห์ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการเก็บข้อมูลจาก Smart Grid เช่น การใช้ไฟรายชั่วโมงของแต่ละพื้นที่ ปริมาณพลังงานทดแทนที่จ่ายเข้าระบบและ Peak Load ตอนกลางคืน จากนั้นนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เช่น การหาจุดที่โหลดสูงเกินกำลังการผลิต การทำนายแนวโน้มการใช้ไฟในอนาคตด้วย Machine Learning การวิเคราะห์ว่าโครงสร้างไฟฟ้าควรสร้างไฟฟ้าย่อยเพิ่มในเขตไหน เพื่อรองรับความต้องการในอนาคตค่ะ การออกแบบแดชบอร์ด แดชบอร์ดที่จะออกแบบประกอบด้วย กราฟแสดงโหลดไฟฟ้าแบบเรียลไทม์และ Historical แบบเรียลไทม์และ Historical Heat Map แสดงพื้นที่ที่ใช้ไฟสูงสุด กราฟเปรียบเทียบพลังงานจาก Renewable Renewable versus Conventional เค พี ไอ เช่นค่า Peak Load ค่า Load Factor และอัตราส่วนพลังงานทดแทนต่อทั้งหมด สิ่งนี้จะช่วยให้ผู้จัดการสามารถเห็นภาพรวมการใช้ไฟ ตัดสินใจลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าย่อยใหม่ได้อย่างแม่นยำค่ะ แล้วก็ยังช่วยวางแผนการผลิตไฟฟ้าในอนาคตค่ะ นี่คือการใช้พลังงานทดแทน แล้วก็การใช้พลังงานแบบดั้งเดิม สัดส่วนในการของปีนี้ค่ะ สรุปปิดท้าย ก็คือ Smart Grid Monitoring เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการเฝ้าระวังการใช้พลังงานเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้บริหารตัดสินใจได้บนพื้นฐานข้อมูลจริงและลดความเสี่ยง และยังทำให้ระบบไฟฟ้ามีความยั่งยืนมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ